เริ่มมาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มันมาเอาหุ่นกระถินบอก
คักก็บุญกฐินอีก
ก็ใส่หูหล่อเนาะปลาเลย เดี๋ยวนี้ก็ใครนี่ก็
เพิ่มปลาตัวนั้น
คนก็หลายแต่มันไม่คนลงกันเลย
อุ้ยกันนะ เอา มาเด้อมาเด้อผู้ใดมาเอาปลามาเอาบุญเขื่อนสปินเวเขื่อนอุบลรัตน์
พูดอะไร
พูดนะ
เนี่ย
ง่ายให้เราหนีนะ ไม่ว่าเอาแต่ยุคเนี่ยเหลือแล้ว
คักเลยบ่เนาะ อุ้ย จะเป็นป่าจะเป็นคนละวานห่าวใส่กันเลยกูล่ะ <laughs> ทั้งคนทั้งป่าละอยู่น้ำแหน้ำกันเนี่ย กูล่ะ
เอาแม่พวกซื้อเอากันมา
สำบเปีย
ไม่ค่ะ
อย่าขาม
มันมาที่โป๊กเลยค่ะ
อย่าขามเพราะให้ขาม
โอ้ยแม่ขามไม่จะขามหรอก
ถ้าตกลงหันเนี่ย
ป้าจะพ่อใหญ่ตกแม่ค่ะ
นี่แหละปลาแง่อยู่นี่แหละเนี่ย
คือร้ายนะเนี่ย
นี่ปลาแง่อยู่นี่
สามโต พ่อใหญ่นั่นตัวนึงอันนี้ตัวนึงอันนี้ตัวนึงสามโต
ตัวนั้น
สวายไงค่ะ
คนเพราะฉะนั้นเอาท่านแล้วอยู่
แม่สามคนอยู่นักกันแม่ ป้าปลากระเพียนนะ
อุ้ยเป็นลากกระชังกับบ่อยู่บัดเอ้า
ตีเราเลยคุณปลาตี
พูดนะ
นี่ตกลงน้ำมันเอา
โอ้ คุณไหมพูดนะ
เอา
เอาจะเป็นกระชังกับวันห่าวกันเอา
หัวกันเลย
เอามวนกุ๊บ พูดนะโอ้ยพูดนะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่หนาเคลื่อนอีกเป็นห้วยบ่แม่น200-300คนวะแต่รถเด้เนี่ย เอาจามมาสายาใส่เลยครับ พูดนะ
นี่ก็ปลาสบายหลาย
มันกุ๊บ พูดนะ ได้ละผลปลา เฮ้ยนะ ปลา
ฮะ
จังในป่ามันยังมีหมองปลาคนอยู่ว่ายำเหยียบเบิดวะเนี่ย โอ้ปวดนะ
เอาระวังแค่หมุนด้วยนะ
เอามาเด้อมาเด้อเขื่อนอุบลรัตน์ หาสปินเวเขื่อนอุบลรัตน์